หนูก็กลัวแบบคือเราคิดเยอะ อันนี้ฝากถึงน้องๆเด็ก ๆ ที่อยู่ในวัยเรียนเลยนะ บางทีเราคิดเยอะเกินไป
อืม
หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมอะหรือเราไม่ได้ใช้ของแบบพวกเขาอะเพื่อนจะไม่คบ
ครับ
หนูก็เลยไปซื้อของก๊อป
อ่า
ก๊อป
เพราะว่าอยากสร้างภาพว่าตัวเองอะติดแกรมแล้วอยากจะแบบอยู่ในสังคมแบบที่
อ่า
อืม
เพื่อนๆอยู่
คุณเป็นคนสร้างภาพเหรอ
คุณเคยพยายามสร้างภาพตัวเองให้แบบดูติดแกรมตลอดเวลาเพราะกลัวเพื่อนไม่คบอันนี้จริงไหม
อืม
เศร้ามากแต่จริงค่ะ
อืม
ช่วงชีวิตไหนของคุณ
เป็นช่วงตอนที่หนูเรียนอยู่มหาลัยคือตอนนั้นหนูเรียนที่มศวคณะแฟชั่นดีไซน์
อืม ครับ
เราอ่ะเป็นเด็กที่ค่อนข้างบ้านแบบคือเรียกว่าบ้านติดลบเลยบ้านหนูอ่ะเนาะแล้วบังเอิญว่าเราสอบตรงติด
อืม
เข้าไปแต่ปรากฏว่าในรุ่นเนี่ยคนที่เรียนแฟชั่นอ่ะพี่หอมพี่หอยนึกออกปะเขาก็จะมีความแบบ
ต้องมีตังค์หน่อย
มันต้องมีตังค์หน่อยอ่ะ
มีตังค์หน่อย
มันต้องรู้เรื่องแฟชั่นเยอะ
แต่เราอ่ะ เป็นเด็กแบบกู้เรียนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วปรากฏว่าทุกคนเขาก็ถือแบบกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเอ่ยใดซึ่งพวกเพื่อนอ่ะใช้เป็นปกติเพราะว่ามันบ้านคนรวยกันอ่ะมันใช้เป็นปกติ
อ่า มันได้
ถ้าอะไรออกใหม่มันก็เป็นแฟชั่นของเขาที่ต้องมี
ใช่ แต่เราอ่ะไม่มีหนูก็กลัวแบบคือเราคิดเยอะอันนี้ฝากถึงน้องๆเด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนเลยนะบางทีเราคิดเยอะเกินไป
อืม
อืม
หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะหรือเราไม่ได้ใช้ของแบบพวกเขาอ่ะเพื่อนจะไม่คบ
ครับ
หนูก็เลยไปซื้อของก๊อป
อ่า
ก๊อป
เพราะว่าอยากสร้างภาพว่าตัวเองอ่ะติดแกรมแล้วอยากจะแบบอยู่ในสังคมแบบที่
อ่า
อืม
เพื่อนๆอยู่
อืม
ใช่
แล้วเพื่อนรู้ไหมว่าเราซื้อถือของก๊อฟ
โอ้โหเงินก็ไม่มีจะได้ซื้อก๊อปเกรดเอไหมล่ะแม่คือฟังนะ
แต่ขอให้มันมีติดแกรมซะหน่อย
ปกติก็เป็น C 2ตัวอย่างนี้ของเป็น
เออ
C กับ A เลยอ่ะคือดูออกตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
แต่เขามีพูดอะไรไหมแบบว่าแกถือของก๊อปอะไรอย่างงี้ไหม
เพื่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของก๊อปเพื่อนรู้ว่าแบรนด์อื่น
อ๋อเป็นอีกแบรนด์หนึ่งไปเลย
เพราะว่า มันโลโก้ไปอย่างอื่นเลย
เป็นแบรนด์อื่นที่พ้องกันมีความคล้ายทำนองนี้
เออ
แต่หนูก็แบบเรียกว่าตอนนั้นเราคิดเยอะไปหน่อยเราคิดว่าถ้าเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อนจะแบบไม่คบแล้วด้วยความที่เราเรียนแฟชั่นด้วยเราก็เสพสื่อเยอะแต่เงินหรือ
เออ
budget สำหรับเราตอนนั้นมันไม่มีแต่นะก็ต้องบอกขอบคุณอาจารย์ที่สอนมากๆเพราะว่าอาจารย์ก็เข้ามาสอนเรื่องนี้เลยบอกว่าการใช้ของแบรนด์เนมอะให้ใช้ต่อเมื่อเรามีนะ
เออ
แล้วการใช้ของก๊อปอะมันไม่ได้ทำให้เราจะดูเนียนแบบพวกเขาแต่มันทำให้ดูอะแย่กว่าเดิมแล้วเรากำลังดูถูกตัวเอง
เออ อืม
แล้วเราเรียนแฟชั่นเนี่ย
ครับ
เรากำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ แต่เรากำลังละเมิดสิทธิ์ตรงเนี้ย
เออ
ของคนอื่น
ของคนอื่นครูก็เลยสอนหนูว่าถ้ายังไม่มีอ่ะ
อืม อ่า
เราใช้แบรนด์น่ารักน่ารักก่อนแล้ววันหนึ่งที่เรามีอ่ะเราค่อยไปใช้ของแบรนด์เนมนะแล้วก็หลังจากวันนั้นมาหนูจำแบบจำขึ้นใจแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าหนูยังไม่มีหนูจะไม่ใช้
อ่า อืม อืม
เออ
ก็ฝากถึงน้องๆเด็กๆที่แบบบางทีเราอยากใช้ของแบรนด์เนมอ่ะเราอยากใช้ได้แต่รอให้เราพร้อมก่อนแล้วเราค่อยใช้
นอกจากนั้นเนี่ยคุณยังติดสวยอีกนะหมอกระเป๋า
หรือว่าสวยมันติดหนูแม่ บ้า
โอ้ เดี๋ยวฟ้องซะเลย
หมอกระเป๋าไหมหมอกระเป๋าเคยผ่านมาไหม
โอ้โหเป็นอุทาหรณ์เลยหนูโตมาแบบชีวิตป่วงมาก